ก็ผมเพิ่งได้ยินเมื่อเช้านี้เหมือนกันแหละผมก็ไม่รู้ว่าท่านได้แหล่งข่าวนี้มาจากไหนนะผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้น
ที่จะมาทำหน้าที่คนต่อไปและเหมาะสมที่สุดก็ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นะคนที่เหมาะสมที่สุดคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะฮะบอกว่าทำไมอ่ะพูดอย่างนี้เพราะหลักที่มันเดินตอนนี้ เขาเรียกว่ากลยุทธ์แนวกันชน นะกลยุทธ์แนวกันชนมีความสำคัญและแตกต่างกันนะในการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมือง ตอนนี้เดินกลยุทธ์แนวกันชนแล้วนะก็ต้องให้คนหนึ่งชนนะคนหนึ่งก็เป็นคนขับเกิดอะไรขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนแก้ไขปัญหา ความพร้อมของพลเอกอนุพงศ์ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ก็มีความพร้อมนะคุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย นะครับเอาละนี่คืองานสังเคราะห์ที่ผมมาเรียนหุ้นส่วนว่าเหมาะไม่เหมาะดีไม่ดีใช่ไม่ใช่และควรจะดำเนินการอย่างไร นะครับสำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใกล้ยกสุดท้ายเข้าไปทุกทีแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับจากนั้นก็จะให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะหัวหน้าพรรคขึ้นมาเป็น ประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อที่จะเดินหน้าก่อนการเลือกตั้ง นะครับและก็ก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ แล้วมาว่ากันในส่วนงานวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ก็ผมเพิ่งได้ยินเมื่อเช้านี้เหมือนกันแหละผมก็ไม่รู้ว่าท่านได้แหล่งข่าวนี้มาจากไหนนะผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้น ผมก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็ ทุกอย่างก็กำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะเพราะฉะนั้นก็ ก็ ก็คงต้องตอบ ได้แค่นี้ เพราะไม่รู้ ข่าวนี้มาจากไหนผมยังไม่ทราบเลยนะตัวผมก็ไม่ทราบ
อย่างเมื่อเช้าถามพลเอกประวิตรนะครับพลเอกพลเอกประวิตรก็บอกว่าเอ่อต้องถามท่านว่าท่านจะตัดสินใจไปต่อไหมหรือยังไง แต่ว่าอันนี้ในใจมีคำตอบบ้างไหมครับว่าจะไปต่อไหม
ไปต่อคืออะไรอ่ะ
ในทางการเมืองปีหน้าเลือกตั้งอะไรเงี้ยครับว่าจะนำทัพเองเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือผมยังไม่คิดไปไกลขนาดนั้นนะนะผมคิดว่าผมจะทำยังไงจะประคับประคองรัฐบาลนี้ให้เป็นครบวาระนะจ๊ะเรื่องวันหน้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนะจ๊ะนะ
แล้วมีโอกาสที่นายกจะไปคุมพลังประชารัฐเองไหมคะ
คือ คือต้องดูว่านายกจะไปต่อก่อนหรือเปล่าใช่ไหมฮะตกลงนายกไปต่อไหมยังหรือว่าดูใกล้ๆก่อนลุง ลุงคะ
ยังอีกนาน
อ๋อยังอีกหลายเดือนใช่ไหมฮะ นานนี่คือเป็นอีกนานหรือว่าตัดสินใจอีกนานฮะ
เหลือเวลาอีกนาน
อ๋อเหลือเวลาอีกนาน
เออผมไม่ทราบจริงนะเรื่องนี้เพราะว่าเท่าที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐมันก็ยังไม่เคยมีการพูดคุยหรือได้ข่าวเรื่องนี้นะครับ ผมว่าน่าจะไปถามจาก แหล่งข่าวหรือนักข่าวที่ที่เสนอข่าวนี้เป็นคนแรกๆนะฮะไปดูว่าเขาเอาข่าวมาจากไหนนะ แต่ในพรรคนี่ยังไม่มีเรื่องนี้ไม่ได้ยิน
มองว่าเป็นการเสี้ยมให้สองลุงทะเลาะกันไหมคะ
อ๋อนี่ก็แล้วแต่จะคิดนะครับผมว่าแต่ว่าในหลักการเนี่ยผมว่าในพรรคการจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรในพรรคก็คงจะมีการพูดคุยกันนะแต่ว่าวันนี้มันยังไม่มีเรื่องนี้ ผมว่าบรรยากาศในพรรคก็ยังเป็นได้ดีอ่ะยังทำงานได้ราบรื่นอยู่เห็นจาก การลงมติงบประมาณนะครับ ก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแสดงว่าบรรยากาศใน การทำงานของครม.และพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเป็นไปได้ดีอยู่นะยังไม่มีความขัดแย้งอย่าไปคิดมากนะครับ
ถ้านายกมาอยู่จริงจะดีไหม
ฮะ
ถ้านายกมาอยู่ที่พรรคจริงจะดี
อ๋อไม่ไม่ตอบดีกว่าไหมฮะเอาไว้ให้ถึงเวลาก่อนนะแต่ยังไม่ดีเรื่องนี้นะครับอย่าไปอย่าไปให้ให้ให้ประเด็นกับตรงนี้มากนะครับเพราะว่าการที่เราดูข่าวแล้วก็ดูดูจากแหล่งข่าวจากข้อเท็จจริงด้วยว่าเกิดเกิดอย่างไร อยากให้ไปไปไปดูจากต้นข่าวแล้วกันว่ามาจากที่ไหนนะครับ
นี่ถามถามถึงอะไร
ต่างพรรคหมายถึงว่าที่อยู่ในพรรคอื่นๆนะคะ
สสภูมิใจไทย
เครือข่ายของเรา
ภูมิใจไทยเริ่มมาห้าสิบเอ็ดเสียงตราบใดผมรักษาห้าสิบเอ็ดเสียงนั่นคือสัญญาของพรรคภูมิใจไทย นะจะ เริ่มมาที่ห้าสิบเอ็ดเสียง ไม่เคยลดลง พรรคอื่นยังมีลดลง
เสียง
พรรคภูมิใจไทยไม่มีลดลงเพราะฉะนั้น ห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ยไม่มีเบี้ยวละที่เหลือนอกเหนือการควบคุม
เสียงของพรรคภูมิใจไทยรวมถึงที่เรามีการประสานไว้ฮะจะยกมือช่วยนายกทุกคนไหมครับ
ก็อย่างที่ผมบอกไงพรรคภูมิใจไทย ที่เริ่มมาเนี่ยคือเริ่มมาที่ห้าสิบเอ็ดเสียงใช่ไหมเราก็ต้องประสานให้ดีที่สุดแต่ว่า เราก็ต้องดูแลในกลุ่มที่เราควบคุมได้
ก็คือมั่น
ว่าในส่วนของ
เครือข่าย
มั่นใจใน
พรรคภูมิใจไทย
เครือข่ายของเราจะยกมือช่วย
ความเป็นเอกภาพของพรรคภูมิใจ
ก็
นายกไหม
ไทย
ก็ทุกอย่างมันก็มีมี มีเหตุมีผลอยู่แล้วพรรคภูมิใจไทยไม่เคย เอ่อไม่เคย มีเสียงที่ลดลงไปจากวันที่เดินเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องไปถามพรรคอื่นๆด้วยพรรคอื่นๆก็ต้องช่วยกัน อย่าให้มีเสียงลดลงไปเพราะพรรคภูมิใจไทยทำพรรคเดียวไม่พอหรอกนะ
แต่หมายแต่หมายถึงว่าเสียง
มันต้องทำในฐานะรัฐบาล
แต่หมายถึงว่าเสียงที่ไม่ลดลงไปเนี่ยคือจะโหวตสนับสนุนนายกใช่ไหม
ไอ้ตรงนั้นเขาส่วนที่ยังไม่เป็นพรรคภูมิใจไทย เราไปบังคับเขาไม่ได้ว่ากันไปแล้วสสพรรคภูมิใจไทยหรือสสพรรคอะไรก็ตาม ก็ไปบังคับเขาไม่ได้เขามีเอกสิทธิ์อยู่แต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องแสดงให้เห็นถึง ถึงความอะไรอ่ะความเป็นเอกภาพของพรรคภูมิใจไทยแต่พรรคภูมิใจไทยจะทำให้ประชาชนมั่นใจตรงนี้ก็คือว่า อย่างน้อยพรรคมีเอกภาพแน่นอนพรรคไปในทิศทางเดียวกันแน่นอน พรรคสามารถทำนโยบายที่ ได้ให้สัญญาไว้กับประชาชนไว้เป็นจริงแน่นอนอันนี้อันนี้คือสิ่งที่หัวหน้าพรรคหรือ เลขาธิการพรรคผู้บริหารพรรค จะต้องบริหารจัดการให้ให้อยู่ในดำรงอยู่ในสภาพนี้ให้ดีที่สุด
ขอขอ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเมื่อกี้ที่พูดมาก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีความเป็นเอกภาพเหมือนกับว่าไม่แตกแถวแหละแต่ขอขอแค่อันเดียวคือตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ย จะมีทิศทางเสียงไปทางเดียวกันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ทั้งหมด
เป็นบวกหรือเป็นลบหมายว่าไงถ้าสมมุติว่าใคร
ไว้วางใจกับไม่ไว้วางใจ
ใครก็ตามที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทำงานด้วยความตั้งใจดีกับประเทศชาติกับบ้านเมืองแล้ววันนี้เราเป็นรัฐบาลรัฐบาลร่วมกัน เราก็ต้องสนับสนุนแต่ถ้าเกิดรัฐมนตรีท่านไหนคณะมนตรีท่านไหนเกิดไปทำอะไรไม่ดีเข้าถูกกล่าวหามาแล้วแก้ไขแก้ต่างไม่ได้ นะครับไอ้ตรงนี้มันก็ตัวใครตัวมันอ่ะ ง่ายๆอย่างนั้นเองตรงไหนมี เรื่องทุจริตแล้วไปแก้ไขไม่ได้ตรงไหนมีเรื่องที่ไปใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมแล้วแก้ไขไม่ได้ตรงไหนที่ทำแล้วเกิดความเสียหายต่อบ้านเมือง แล้วแก้ไขไม่ได้ตรงนั้นตรงนั้นรับประกันไม่ได้ครับนะ
ในเชิงปรากฏการณ์พอเกิดข่าวแบบนี้ขึ้นมานักข่าวก็ไปสัมภาษณ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับถามว่าจริงหรือเปล่า นะจะเป็นแบบนี้พลเอกประวิตรก็บอกให้ไปถาม คนที่ปล่อยข่าว นะก็สื่ออะไรบางคนปล่อยข่าวให้ไปถามคนที่ปล่อยข่าวว่าเอามาจากไหน ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธ บอกว่าตอนนี้ยังไม่ไปพลังประชารัฐหรอกนะครับไม่ไปเป็นหัวหน้าพลังประชารัฐหรอกนะครับภารกิจตอนนี้ก็คือนำพานาวาของเขาเนี่ย เข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจและก็ให้อยู่ครบเทอมให้ได้ตกลง เกมเนี่ยมีความจำเป็นไหมล่ะ หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ต้องไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นะครับเพื่อที่จะเดินเกม เอาชนะการเลือกตั้งในศึกครั้งต่อไป ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมีความจำเป็นไหมไม่มีความจำเป็น นะครับภารกิจตอนนี้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจถูกหรือยังที่จะต้องนำนาวาเข้าสู่การผ่านให้ครบวาระนะฮะจะต้องผ่านวาระที่สองงบประมาณ ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วก็ให้ครบวาระสี่ปีให้ได้พลเอกประยุทธ์ถูกต้องไหมถูกต้องแม่นยำในยุทธศาสตร์ไหมแม่นยำในยุทธศาสตร์อันนี้ถูกต้องแล้วอันไหนถูกบอกถูกอันไหนผิดบอกผิดนะ นะครับภารกิจของพลเอกประยุทธ์คืออยู่ให้ครบสี่ปีและก็เตรียมพร้อมในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับแต่การอยู่ครบสี่ปีเนี่ย ยากไหมยาก ก่อนหน้านี้ นะก็ สี่ปีครับละก็รวมแล้วก็แปดปี นะครับแต่ว่าไปเข้าข่ายกระบวนการองค์ประกอบว่าอยู่ครบแปดปีไม่สามารถเป็นนายกได้ไหม พลเอกประยุทธ์เนี่ย นะฮะรัฐธรรมนูญออกมาปีหกสิบนะครับตอนนั้นอยู่ระหว่างการรัฐประหารเขารัฐธรรมนูญเนี่ยกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังก็นับไปข้างหน้าไปหลัก นะครับทำให้ตอนนี้พลเอกประยุทธ์นะครับอยู่ตามกฎหมายครบแค่สี่ปีตามรัฐธรรมนูญสามารถอยู่ได้อีกสี่ปีนะครับ จบหรือยังยังไม่จบ นะครับควรจะเป็นยังไงในตอนนี้นะครับเอาละการงบประมาณเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันต้องอยู่การเจรจากับพรรคร่วมเพราะ หลักของมันเนี่ยพรรคร่วมจะอยู่หรือไปรัฐบาลจะแตกไม่แตกจะยุบสภามายุบสภาอยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลเป็นสำคัญนั่นหมายความว่า ต้องเจรจากับพรรคร่วม นะครับผลประโยชน์ไม่พรรคเล็กพรรคน้อยพรรคกลางพรรคใหญ่ต้องเจรจาให้จบ รอบนี้นะครับหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จจำเป็นจะต้องปรับคณะรัฐมนตรีทำไมต้องปรับคณะรัฐมนตรี rebranding นะครับ สร้างชื่อใหม่ปรับชื่อใหม่ปรับกลยุทธ์ใหม่ในการสร้างกระบวนทัศน์นะครับในการแก้ไขปัญหา ในเรื่องของรัฐบาลเองนะครับรัฐบาลก็จะมีแนวโน้มในการเดินหน้าต่อไปนั่นหมายความว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจมีความจำเป็นจะต้องปรับคณะรัฐมนตรี ปรับคณะรัฐมนตรีตัวหลักที่ต้องปรับคืออะไรหนึ่งในส่วนของธรรมนัสสองนะพี่ชัดเตาปูนชัดเตาปูนเนี่ยสอง สองคนเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องปรับนำมาเข้าสู่คณะรัฐมนตรีส่วนที่เหลือก็ปรับตามสถานการณ์แล้วแต่แต่ละพรรคก็จะนำเสนอมา อันนี้สองส่วนนี่มีความจำเป็น และก็ต้องปรับในตำแหน่งที่ว่างที่คงค้างอยู่ถ้ามันไม่ครบสามสิบหกก็ต้องปรับให้ครบสามสิบหกเอาให้เต็มสูบเดินให้เต็มที่ ทำไมอ่ะ เกมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่ผ่านมามันถอยไปรุกไปถอยไปรุกไปแต่คราวนี้พออภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จมันต้องรุกเพื่อรบละ เพื่อหวังชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับ หลักของมันที่เราพูดกันวันนี้ก็คือว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไหมยังไม่จำเป็นให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต่อไปนะฮะเขาจะปรับกลยุทธ์วิธีไหนอะไรยังไงเป็นเรื่องของเขานะครับพลเอกประวิตรทำได้ดีละ พลเอกประวิตรบอกจะอยู่จนตายถูกไหมถูกล่องแล้วไปต่อนะฮะส่วนสุดท้ายเนี่ยพลเอกประวิตรไม่อยู่ จะต้องถึงแก่กรรมด้วยวัยแล้วอะไรแล้วแต่หรือไม่ไหวแล้วสุดๆแล้วคนที่จะมาทำหน้าที่คนต่อไปและเหมาะสมที่สุดก็ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นะคนที่เหมาะสมที่สุดคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะฮะเขาบอกว่าทำไมอ่ะพูดอย่างนี้เพราะหลักที่มันเดินตอนนี้ เขาเรียกว่ากลยุทธ์แนวกันชน นะกลยุทธ์แนวกันชนมีความสำคัญและแตกต่างกันนะในการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองตอนนี้เดินกลยุทธ์แนวกันชนแล้วนะก็ต้องให้คนหนึ่งชนนะคนหนึ่งก็เป็นคนขับเกิดอะไรขึ้นมาอีกคนนึงก็จะเป็นคนแก้ไขปัญหา ความพร้อมของพลเอกอนุพงศ์ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ก็มีความพร้อมนะคุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย นะครับเอาละนี่คืองานสังเคราะห์ที่ผมมาเรียนหุ้นส่วนว่าเหมาะไม่เหมาะดีไม่ดีใช่ไม่ใช่และควรจะดำเนินการอย่างไร นะครับสำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใกล้ยกสุดท้ายเข้าไปทุกทีแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
Berbanggailah yang lahir di negara Thai. Berbanggailah negara Thai kita ada empat bahagian. Berbanggailah kita berada tanah air di panggilan negara Thai.
บ้านเมืองเฮาหุ่งเฮืองป้องอยู่ หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดี เปรมปรีดีใจห้องตนว่าไทย แดนดินที่ใหญ่บ่าใจ ทาสเขา ก่อนนี้มีหลักแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบบอกว่าภัย คือความเป็นไทยกับหมู่เฮา แต่เหมือนการเก่าชาติเฮาพื้นหอมชาติไทย
เทือกเขาแม่น้ำลำธารปิงวังยมนานเป็นเจ้าพระยา ล่องลอยไปตามทาราสุขใจนักหนามีคนเรียกถาม ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี ไอ้หนูมานี่กินข้าวหรือยังมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฝงแตงโมชัยโยโหย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสม สุขเรื่อยมา
ฝรั่งต่างชาติต่างแดนยังบ่ดูถูกดูแคลนในความเป็นไทย อยากให้ฮักสามัคคีกันไว้เกิดบนแผ่นดินไทยและห่วมใจซอยเหลือ เข้าซ้ำน้ำป่าอาหารฝนตกน้ำท่วมละพากันจุนเจือน้ำใจพวกเฮาเหลียเฟียเกิดมาอยู่ทินฐานละบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน Ya ko teguh salamo-lamo Di kawaran no bedaro Bangsa Thai kita di sini tanah air.